สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาพ่อใหญ่แม่ใหญ่ FC เก่าและ FC ใหม่แล้วก็ผู้เข้ามาชมทั่วโลกทุกคนนะครับ วันนี้ก็พบกับเราในช่องเดินป่ากับบ่าวไทยเหมือนเดิมครับ วันนี้ก็วันที่ 4 แล้วนะครับ เดือนกันยายนปีพศ 2565 ครับ วันนี้ก็มาพิกัดเดิมครับทุกคน หมายป่าบ้านหนองเม็กครับตำบลห้วยข่าอำเภอบุญทลิก จังหวัดอุบลราชธานีครับผม หลังจากเมื่อวานบ่าวไทยกับสาวเปียหยุดพักผ่อนครับ เห็ดไม่ค่อยมีด้วยก็เลย หาลาหยุดพักผ่อนไปในตัวเลยครับผม วันนี้ก็ได้มาเข้าป่าแล้วหาเห็ดเหมือนเดิมครับทุกคน เห็นว่ามีพ่อแม่พี่น้องแถวบ้านได้เห็ดหนังแร่ครับ บ่าวไทยกับสาวเปียก็เลยลองมาเลาะหาดูครับ วันนี้เห็ดที่บ่าวไทยกับสาวเปียจะมาเลาะหาดูก็จะเป็นเห็ดหลังแร่เห็ดผึ้งรวมๆเนี่ยนะครับ ทุกคน เห็ดแดงเห็ดดิน เอาละครับทุกคนเดี๋ยวมารอลุ้นนะครับ ว่าวันนี้บ่าวไทยกับสาวเปียจะหมานเห็ดอะไรบ้าง ไปกันเลยครับ ดอกแรกแหกหมาวันนี้เป็นเห็ดผึ้งไข่ครับผม เห็ดผึ้งดำครับผม เห็ดแดงครับผม เห็ดแดงหนา2ดอกครับผม โอ้มีแต่ดอกหนาๆสวยๆครับทุกคน เมื่อวานบ่าวไทยกับสาวเปียไม่มาครับ แก่เท่าหมด2ดอกครับผม เห็ดขาวดินครับผม มีแต่ดอกหนาๆสวยๆครับผมตรงนี้ ผึ้งดำครับผม เห็ดผึ้งขมิ้นครับ
โอ้โหขายาวมากเลยค่ะ
เห็ดแดงอีกดอกนึงครับ มีแต่ดอกหนาๆเนาะสาวเปียวันนี้
ค่ะ
ดอกหนามากทุกคนเห็ดแดงหนา เห็ดก่อแดงครับผม โอ้ยโดนแมลงกินครับ เอาเห็ดหลังแร่ครับทุกคน ดอกกำลังจุมๆสวยๆเลยเนาะสาวเปีย
ค่ะ
โอ้เห็ดแดงหนาคือสวยแท้ทุกคน เป็นหมู่เลยครับทุกคน เห็ดหลังแร่ หรือเห็ดหน้าแร่เนาะสาวเปีย
ค่ะ ตรงนี้ขาสั้นค่ะ
เห็ดหลังแร่เห็ดหน้าแร่
เห็ดหน้าแร่
ตรงนี้มีแต่ดอกหนาๆเลยครับทุกคน
ดอกแข็งหมดเลยนะคะ
โอ้ดูตูมน้องครับทุกคน ตูมเล็กๆ น่ารักมาก
เหมือนกระดุมเสื้อเลยเนาะ ไม่บาไป
อีกหมู่หนึ่งครับทุกคน ใกล้ๆกันเลยครับผม
หมู่เดียวกันแหละเนาะบ่าวไทย
หมู่เดียวกันนะครับ
แต่ว่าออกเป็นหย่อมค่ะ
โอ้ยมีแต่ดอกหนาๆเลยครับตรงนี้ทุกคน
เขายังมีดอกเล็กเยอะอยู่เนาะบ่าวไทย
เป็นกระดุมกระดุมเยอะมากครับทุกคน
ดอกเล็กๆก็จะเหลือไว้ค่ะ โอ้ยขาติดกับดินเลย จะไปมองเห็นได้ยังไงเนาะบ่าวไทย ติดอยู่กับดินเลยค่ะ
มีแต่ดอกสวยๆเลยครับผม เห็ดผึ้งดำครับผม สองดอกครับเห็ดผึ้งขาลาย ดอกนึงครับผมเห็ดผึ้งเลือดหรือเห็ดผึ้งขาลาย ดูเห็ดหลังแร่ดอกนี้ครับทุกคน ดอกแฝด
โอ้โห ขามีแต่ขาอ้วนๆเลยค่ะ
ขายาวมากเลยครับทุกคน ดอกสวยมากเลยครับ
ขาน้องอยู่ใน โคนไม้เลยค่ะ
อ๋อเป็นก้อนเลยครับทุกคน เห็ดหลังแร่ ทำไมไม่เยอะๆกว่านี้หน่อยนะ ได้แต่แบบนี้นะครับทุกคน สัก 2-3 หมู่ ดอกแฝดครับผม โอ้ยขาใหญ่มากทุกคน เห็ดผึ้งดำครับผม โอ้ยดอกแฝดครับดอกนี้ แฝดพี่แฝดน้อง มีแต่ดอกสวยๆเนาะสาวเปีย
ค่ะ กำลังขึ้นใหม่ค่ะ
อีกดอกนึงครับผม เห็ดหน้าหวานครับ มีแต่ดอกสวยๆเลยครับทุกคน โอ้ดูดอกครับทุกคนเห็ดหลังแรกหรือเห็ดหน้าแรกครับ โอ้ยบ่าวไทยออนตอนดอกน้อง อีก2ดอกสวยๆครับผม โอ้ทำไมดอกนั้นน้องคือโดนแมลงกินเนาะ นี่ครับดอกนี้สวยจริงทุกคน ขายาว ไหนดูตะกร้าหน่อยสาวเปีย เต็มตะกร้าแล้วเนาะ มาเหมือนเดิมครับทุกคน เห็ดแดงหนาครับ เห็ดผึ้งมองดำครับผมหรือเห็ดผึ้งน้ำอ้อย เห็ดผึ้งข้าวคำครับผม ออกน้อยมากครับผมเห็ด หรือว่าเห็ดบดขอนจะออกล่ะสาวเปีย
สาวเปียก็ว่าอากาศแบบนี้ ไม่เห็ดบดขอนก็เห็ดปวกเลยค่ะ
ถ้าออกนะต้องไปจอบดูเห็ดบดขอนขาวเราเนาะ
ค่ะ
เห็ดขอนขาว เห็ดบดขอน เห็ดผึ้งขมิ้นครับผม โอ้ยดอกเล็กขาใหญ่ เห็ดหลังแรกครับสวยมากทุกคน ขาใหญ่มากครับ เห็ดผึ้งขมิ้นออกด้วยกันกับเห็ดหลังแร่เลยครับทุกคน ป๊อด น้องกำลังเป็นเล็กๆเลยเนาะสาวเปีย
ค่ะ ตรงนี้ที่เห็ดหลังแหล่ออก
ตัวนี้น้องชอบขึ้นลาเนาะ
ค่ะ
ชอบไม่โตครับผมชอบขึ้นลาก่อน ดูครับทุกคน ดอกใหญ่ๆน้องก็มีครับ เขามาเขี่ยก่อนครับผม เป่าไทยกับสาวเปียมาเห็น เขาน่าจะเขี่ยตั้งแต่เมื่อวานไม่ก็มาเช้าเนาะสาวเปีย
ค่ะ
เอาละครับทุกคนตอนนี้ก็ได้เดินทางมาถึงช่วงท้ายคลิปแล้วนะครับ มาดูผลงานบ่าวไทยและสาวเปียวันนี้ครับทุกคนหมานโพดหมานโพครับวันนี้ทุกคนหมานจะล้นตะกร้าครับ ดูเห็ดทุกคนมีแต่เห็ดดอกเห็ดดินเนาะสาวเปีย
ค่ะ เห็ดผึ้งก็มีค่ะ เห็ดผึ้งดำ เห็ดผึ้งขาลายค่ะ เห็ดผึ้งไข่ก็ได้ดอกนึงค่ะวันนี้
ผึ้งดำผึ้งไข่ผึ้งขาลายเห็ดก่อแดงเห็ดหลังแร่หรือเห็ดหน้าแร่ครับผมเห็ดแป้งเห็ดขาวดินเห็ดแดงเล็กเห็ดแดงหนา มีแต่เด็กสวยเอ้ยมีแต่ดอกสวยๆเลยครับทุกคน มดผมก็ได้ครับผม กำลังสู้กันเลย
หมดมากับเห็ด
มดก็เก็บครับ อุ้ยออนซอนเห็ดเด้ทุกคนหลังจากเมื่อวานไม่ได้มาเนาะสาวเปีย
ค่ะ เมื่อวานไม่ได้มาค่ะ
เห็ดน้อยด้วยครับแล้วก็เมื่อวานบ่าวไทยกับสาวเปียก็เลยหาลาหยุดพักผ่อนเลยครับผมเพราะว่าตั้งใจจะหยุดตั้งแต่เดือนที่แล้วแล้วเนาะสาวเปีย
ค่ะ
แต่ก็ว่ากัดฟันสู้ครับจะสิ้นเดือนแล้วก็เลย สู้มาหาเห็ดทนมาหาเห็ดอีกไม่กี่วันครับก็เลยเมื่อวานก็เลยได้หยุดพักผ่อนไปด้วยครับผม โอ้ยยังออนตอนเห็ดเจ้าของไม่หายครับทุกคนวันนี้
เห็ดหลังแรกมีแต่สวยๆเนอกบ่าวไทยวันนี้
เห็ดยังไม่ทันออกเยอะเนาะสาวเปีย
ค่ะยังไม่ออกเยอะค่ะ
ออกที่มันออกครับผมถ้าเกิดรู้ที่ก็อาจจะพอได้เก็บที่ละ 2-3 ดอกเนาะ
ค่ะ
เราก็ได้เก็บไปเรื่อยครับผมเดินไปได้เก็บที่ละ 3-4 ดอกแต่วันนี้เจอเป็นหมู่หลายที่อยู่เนาะสาวเปีย
ค่ะ คนไปไม่ถึงเนาะ
โอ้ย วันนี้ไทยแขกไม่มีด้วยครับทุกคน วันนี้พ่อแม่พี่น้องที่มาหาเห็ดก็ไม่ค่อยได้มากันเนาะสาวเปีย
ค่ะ
เอาละครับทุกคน คลิปของวันนี้ก็เป็นคลิปของวันที่ 4 นะครับ เดือนกันยายนปีพศ 2565 ครับ วันนี้ก็มาพิกัดเดิมครับผมได้บอกไว้ตอนต้นคลิปแล้วนะครับ ทุกคน หมายป่าบ้านหนองเม็กครับตำบลห้วยข่าอำเภอบุณฑริก จังหวัดอุบลราชธานีครับผม เอาละครับ สุดท้ายนี้นะครับ ถ้าเกิดพ่อแม่พี่น้องท่านไหนชื่นชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้บ่าวไทยและสาวเปียไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรานะครับ แล้วก็เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวไทยกับสาวเปียได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้บ่าวไทยกับสาวเปียต้องขอตัวลาไปแค่นี้ก่อนนะครับผม เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ